วันนี้วันอาสาฬหบูชา วัดทั่วประเทศเลยจัดกิจกรรมนะครับ เวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาคึกคักหลายพื้นที่ครับ บางจุดมีถนนคนเดิน
ค่ะ
มีถนนสายวัฒนธรรมด้วยนะครับ ไปเริ่มต้นที่แรกกันก่อนเลย ภาพนี้ภาพมุมสูงจากวัดหนองแวง พระอารามหลวงนะครับ เขตเทศบาลนครขอนแก่น สวยงามมากจริงๆ ตอนค่ำที่ผ่านมาครับ เปิดไฟพระมหาธาตุแก่นนคร 9 ชั้นทุกดวง สว่างไสวครับกลายเป็นสีทองอร่าม เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับ จากนั้นก็มีกิจกรรมการเข้ารับสายสิญจน์จากทางวัด และก็ปะพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะอิ่มบุญกันทั่วหน้าที่นครพนมค่ะวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะที่นครพนม พุทธศาสนิกชนเข้าวัดทำบุญกันนะคะชาวไทยชาวลาวค่ะมาเวียนเทียนวันอาสาฬหบูชานะคะแล้วก็มีความเชื่อกันด้วยบอกว่าใครที่ได้มาทำบุญกราบไหว้ขอพรถือได้ว่าทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ต้องไปถึงที่อินเดียเลยค่ะ
ครับ
หลังจากเวียนเทียนเสร็จแล้วนะคะสามารถเที่ยวที่ตลาดถนนสายวัฒนธรรมได้นะคะนี่คึกคักเลยค่ะ
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็ชื่นใจนะคนมากันเต็มเลยตรงจุดนี้ก็ทำเป็นถนนคนเดินนะคะร้านค้า ร้านรวงต่างๆขายอาหารทั่วไปเยอะแยะค่ะแล้วก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นด้วยค่ะ
ครับ ปิดท้ายกันที่วัดอินทารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพระครูปลัดยุทธนาเจ้าอาวาสวัด นำพุทธศาสนิกชนร่วมสวดมนต์เย็น นั่งสมาธิ แล้วก็ทำพิธีบวงสรวงเปิดดวงเศรษฐีครับ
นี่
เขาบอกกันว่าเป็นการเปิดดวงเรียกโชค เปิดลาภเรียกทรัพย์นี่
ค่ะแต่อยากเป็นเศรษฐีก็ต้องทำงานด้วยนะ
<laughs> แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาใครร่วมพิธีนี้ไม่รวยให้รู้ไป
นี่
จากนั้นร่วมกันเวียนเทียนต้นไม้เคยได้ยินไหมฮะนี่
ค่ะ เวียนเทียนต้นไม้อ๋อ
อย่างนี้เลย ต้นกล้านี่แหละ เวียนเทียนต้นไม้รอบพระอุโบสถถือว่าเป็นการทำบุญวิถีใหม่นะครับช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยลดการสร้างมลภาวะด้วยลดฝุ่นควันพิษโดยเฉพาะ PM 2.5 ที่เกิดจากการเผาธูปเผาเทียนไง
ค่ะ
ควันธูปเนี่ยโอ้โหนะฮะจุดพร้อมๆกันขึ้นมาแล้วก็ปัญหาใหญ่เหมือนกัน ส่วนที่วัดท่าการร้องครับตำบลบ้านป้อมนอกจากจะเวียนเทียนแล้วพระพิพัฒนศาสนกิจวิธานครับเจ้าคณะอำเภอบ้านแพรกและเจ้าอาวาสได้แจกข้าวสาร 5 กิโลกรัมมากกว่า 500 ถุงนะครับให้กับญาติโยมที่มาเวียนเทียนด้วยนะครับ
ค่ะ
บุญแล้วกลับบ้านก็อิ่มท้องด้วยครับ
และก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยเช่นกันนะคะ